ถ้าหากคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่อยากจะขายดี ให้คุณขายสิ่งนี้กับตัวเองก่อนครับ อันดับแรกนะครับ คือขายชื่อตัวเองซะก่อน วันนี้ชื่อเป็นสิ่งสำคัญครับ ถ้าวันนี้อัลกอริทึมของทุกช่องทางเนี่ยมันปิดกั้นคุณครับ คุณแค่ขายชื่อตัวเอง หมายความว่าอะไรครับ วันนี้บางคนเนี่ยสร้างตัวตนไปวันๆยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยชื่อเราเนี่ยสำคัญกับผู้อื่นแค่ไหน ชื่อเราแม่งมีคุณค่ากับผู้อื่นแค่ไหน คือบางครั้งเนี่ยเราก็ออกมาทำคลิปออกมาทำคลิป แต่ไม่เคยขายชื่อของเราให้กับคนอื่นเลยทำไมไม่สร้างการจดจำนะครับ ถ้าวันนี้คุณขายชื่อตัวเองได้ก่อน คนอื่นก็จะจำคุณได้ด้วย เพราะว่าคุณเห็นคุณค่าตัวเองยังไงล่ะครับ คนที่ไม่เห็นคุณค่าตัวเองครับ ไม่มีทางที่คนอื่นจะจดจำหรอกครับ จริงไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณขายสิ่งนี้ได้ คนอื่นก็จะจำคุณได้ ขายชื่อตัวเอง ให้ตัวเองแม่งรู้สึกดีกับตัวเอง ให้ตัวเองรู้สึกถึงคุณค่า แล้วคุณค่อยขายชื่อคุณให้กับคนอื่นครับ แล้ววันนี้นะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนจริงไหมครับ ใครที่อยากรู้เรื่องการตลาดออนไลน์อะไรนะครับ ก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ เดี๋ยวป้ามาตอบให้นะครับ โอปป้าอิสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ